สวัสดีค่ะ หาเขียดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลองมาหาเขียดเบิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่าน เปลี่ยนบรรยากาศ
เบิ่ง เพราะว่า
คอแห้ง เชียร์กีฬา
ห่างหายไปโดนละการหาเขียดนี่ ลองเบิ่ง สิได้พอป่นบ่
เดี๋ยวตามไปลุ้นกันครับ ก็แห้งๆ ที่ละพี่น้อง
หยังติ หอยเน่าน่ะติ
เฟืองบ่ หรือว่าแมงตั๊กแตน
เห็นอยู่เขียดโตบักใหญ่จักเต้นซักจึกลงมาได้ดอก
กดบ่ทันพี่น้อง นั่น
นี่ นี่
เขียดตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆ เป้งๆ เลย นี่ ใส่สวยใส่งามครับ แต่ก็บ่หลายเด้ เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว กบไงเป็นตามีบ่ สาวเจ้ยซุมื้อนี้ เป็นตาพ้อบ่
โอ้โห แล้วบ่แม่นแม่ผ่าแม่ผล
นะ เกี่ยไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าฮ้อน มื้อนี้บ่มีลมเลยเด้มื้อนี้
สิบ่มี มีอยู่
ใส่ล่ะ
ลมพัดอยู่วุ่นๆ บ่เห็นติเลย เอ้ย คือออกกัน
เอ้า สงสัยครับ ภาพอาจสิบ่สมูทปานใดพี่น้อง
เออ รถลงมาแต่ไงโกโซ่กับปู
นะ
โอมคุจงลอยมา
ได้แล้วครับ โอ้ยเนาะ ของเป็นจั่งซี้เนาะ
เต้นมาหาตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่เขาบูดเลยบ่ สองตัว เปลี่ยนสูตรเก็บผักต่อค่ะพี่น้อง เอาไปผัด ดาดน้ำมันเจียว ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ผักบุ้งนา
ผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง
เขียดกะ ฮ้อนหายาก ฮ้อน เริ่มฮ้อนไปหนาแล้ว ฝนยามใดสิรินมาอีกเนาะนี่เนาะ โอ้ ไหนน้ำสิ
บ่ได้ลงไปเลิกดิ มันส้น เออ มันส้น มันส้น
มันส้น แม่นบ่ อุ้ย โอ้ย ฝนตกของมันงาม มันเศร้าอันนี้ เศร้าอัว
บ่มีฝนแล้วมันก็แดงเลยเนี่ย นี่แหม นี่แหม พี่แม่ เออ มันก็ได้
ผักบุ้งธรรมชาติมันเสียบ
แม่น
มันสายตา เดี๋ยวไปใส่ต้มมาม่าบ่
คืออันนี้
มาม่านั่นเขาเมนูสำหรับคนซื้อเลขบ่ถืกเลยนะ
บ่ อันนี้ก็เหมาะคือกัน กับช่วงปลายเดือน
ผักบุ้งจ้ำบักพริกนะ
กับช่วงปลายเดือน สิมุมเดือนแน่บ่แหล่แน่นั่น มุมแหล่บ่มุมแหล่นั่น นั่นนะเหมาะ มาม่าครับ ห่อเดียวดิ ต่อมื้อ
ใส่น้ำหลายๆ ใส่ผักหลายๆ
ห่อเดียวต่อมื้อ ต่อคาบ
โอ้ย มดแดงกับบังพอง
พี่มาเก็บช่วงนี้
พี่เต็มอยู่ ทั้งมดแดง ปลาเต้นขึ้นมานี่ซะแล้ว
ระวังเด้อ
ขึ้นมามีสวบเบิ่ง
สวบปากเอาดิปลานะ
ปลาหลายเด้นี่
มองสั่งกันมัน โอ้ย ผมย่านคาบหูดังเธอบิน นี่เธอบินนี่ ปลาค่อ
หูดังโหน่งดิ
มันนองแล้วมันบินไปยังวะ ปลายดัง
อุ้ย มดแดง โอ้ย มดแดงก็หูลงมากินผักบุ้ง กินน้ำ กินปลาบ่ เออ โว้ย ผักบุ้งนานี่นา คันสิงามสุดเด้อ คือน้ำขี้สีด
เว้ย อันนั้นงามอยู่ตลอดปีนั่น
เออ ใส่น้ำขี้สีดนี่งามงาม บ่ได้เจียวเลยนี่ นี่ยังดอกอันนี้เขามีอยู่ หนูสิงยังปนหนึ่ง
อันนั้นผมสิปิ้งกิน
เออ แบ่งให้เขาปนน้ำจักห้าตู้
มันบ่ได้แบ่งเด้ มันพอกระเทินแหม
นะ
ครับ ผมก็สิร้อยกินหมดเลยนะ พอละพี่แม่ พี่ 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 พี่
อนาคอนดา
นี่แม่ เฮ้ย บ่ต้องไปเหยียบน้ำดอก มันสิเปียกดิขา
มดแดงมันลงมากินน้ำ
แม่น
เออ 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 เอาน็อตกูซะ
บ่เจ็บดอกอันนั้น
บ่ได้มึนเด้อ ดีอยู่
มันสิร้อน
เฮานี่มีผักให้สรรหากิน
สิร้อนตุดลูดนะ
ไม่หยังตุดลูด
ตุยรวยลงไปนะขานั่น
บ่ มันมีหากผักบุ้งแบบหนาแน่นเด้ มีบ่นี่เลย
มีปลาไหลบ่
จัก นี่สิ ที่ผัดน้ำมัน เดียว ป่น เออ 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 โอ้ย มดแดง มดแดง
ดอกแคพวกนั้นดิ
ดอกแคก็อยาก ดอกแคดาดน้ำมันก็หวาน ไอ้
นั่น เหยียบมันหมด
ไปเหยียบก็บ่เอาเลยเนาะ
มันก็หลายเนี่ย มันกองกันอยู่หม่องนี้
น่ะ
เอ้า บ่เห็นนะ
พี่ พี่ ตัวพี่บ่ได้เหยียบ ยอดน้อยๆ
ก็ยอดประมาณนี้ล่ะ พูด
กินได้อยากได้แจ่ว คาบหนึ่งก็เอาเลย แจ่วบ่เบิดดอก เบิดอยู่
เอาละ เอาละ อย่าลงไปเลิกหลาย มันมีจังหวะของมันอยู่ดิ รวบลงนั่น เออ อุ้ยพ่อแม่เอ้ย รถแห่
บ่แม่นอุ๊ย เปียก ฝนตกมานี่งาม บ่มีรถแห่แม่ค้าก็บ่ได้ขายของ งานกีฬาก็แม่ค้าก็หลายกว่าคนซื้อบัดนี้
แม่น
โอ้ย
แม่ค้าก็เอา ของมาขายครับหลาย มี เอาง่ายๆร้านอาหารนั่นล่ะอยู่โรงเรียน ตอนนี้
หลายคัก
แต่ว่า <laughs> คนบ่หลาย
มันร้อนนำ
มันร้อนครับ
พัดรถแห่ผัดสู่บ่ถอย
แม่น
<laughs> โอ้ย
สู้บ่ถอยแล้วเอาขึ้นเมือง
ขายดีก็แม่น
ขึ้นเมืองแต่ว่ารถแห่นี่โอ้ขออภัยเด้อพี่น้องแต่ปวดขี้ก็ยังบ่ไปพุ่นเถาะ
เออขายดีก็ยังไอ้นั่นแหมโอ้ยก็ปล่อยอยู่หันเลยแหละ
ปล่อยอยู่หั่นว่ะ
อัน ขายดีกับน้ำแอลกอฮอล์
ไว้บ่ว่าแล้วอันนั้น สิร้อนปานใดหนาวปานใดก็คือเก่า
ขายดีอันนั้นเลย
อืม แปลกเนาะ
น้ำ บ่อันนี้ น้ำที่ซื่อสัตย์เพิ่นว่าได้
มันบ่ซื่อสัตย์แล้วเลิกๆแล้วมันทำลายตัวนั้น
หลายอย่าง
อืม
เออ
มันมาด้านเปียกแล้วโอ้ยน็อต
เนาะ
เออเนาะ
โอ้ยเนาะ
เว้าผิด
อะนี่ ได้แก้วแล้วค่ะพี่น้องไป
นี่
มีเงินแล้ว ตีที่จะไหน ไปแล้วค่ะ มากินมาที่ค่ะอาจจะบ่ได้ถือทายถือกระสอนให้เบิ่งเด้อ ค่ะมันห่อนจ้ะ มือ
เอาครับ
เหงื่อหยดปกๆเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ